ใครดูคลิปนี้บ่จบ จะเอาไม้แส้ฟาดสักกำหรอ วันนี้ก้องภพขอรีวิววันค่ำทริปอินจ๊างม่อย เผื่อคนต่างจังหวัดหลงมา จะได้ฮู้ว่าจ๊างม่อยแอ่วได้วันค่ำเลย ใครจะมาตามเส้นตางของก้องก็ได้ เริ่มเลย วันนี้ก้องพักที่เดอะแวร์เฮาส์เจียงใหม่ อยู่ตรงโกดังราชวงศ์จ๊างม่อย ห้องพักดี มีสระว่ายน้ำป๋อมแป๋มตวย ไป พร้อมออกล่า ลุกเจ๊ามาก็ใค่อยากข้าว ขอไปเซาะรถถีบมาปั่น เริ่มต้นที่ขนมครกรถถีบโบราณ เปิ้นจะเอารถถีบขี้โล้มาจอดขายที่นี่ตั้งแต่เจ๊า 7 โมงถึงเตี้ยง เข้าใจมาเน่อ หมดโวยนะ เป็นของกินตี้ลุกเจ๊ามาควรกินขนาด อันนี้ก้องคอนเฟิร์มว่าลำ ใครว่าบ่ลำคือเตะคนข้างๆ เลย กินเสร็จขอตั๋วไปไหว้พระที่วัดชมพู อยู่แหมะๆ ร้านขนมครกเลยนะครับ มีพระธาตุที่ได้จื้อว่าเป็นฝาแฝดของพระธาตุดอยสุเทพ เออ แต่เหมือนจริงว่ะ ใครบ่อยากขึ้นไปตะปู๊นก็มาไหว้เพได้เน่อ เสร็จแล้วก็ไปบุญป่ากล้วย เจอร้านนอก๋วยจั๊บ ราคาถูกมาก 30 บาทบ่ดาย ร้านน่าฮักดีว่ะ จะกินน้ำยังต้องบุญไปเอาอะ ไปกันต่อกับถนนจ๊างม่อยซอย 3 เขาว่ามีพายที่ขายถูก ตีนละ 12 บาท จื้อว่าร้านน็อกน็อกพาย ร้านเปิดตั้งแต่ตี 5 เกิ่ง ถ้าใครมาขวายมันก็จะเหลือแค่นี้ อ๋อ พี่ทำไมเขาขาย 12 บาท เขาจะได้กำไรไหม เรื่องของเปิ้น บ่อิ่มเตื้อนะ ไปเซาะไข่กระทะกินที่ร้านใต้ถุนบ้าน วินาทีที่โก๋งเข้าซอยไป แม่พระเจ้า คนนักใบ้นักแง่ว ใครชอบอาหารเวียดนามก็จะมีร้านดาราอาหารเวียดนาม แล้วก็ไปเซาะข้าวตอนกินเบาๆ ที่ร้านมิเตอร์มิเตอร์ ร้านนี้หลายคนน่าจะฮู้จักแล้ว แต่ก็บ่เกยเข้าไปเตื้อ ขอลองเข้าไปผ่อกำลอ โอ้โซ ดีใบ้ดีแง่ว ราคาถ้าเอาเรื่องเหมือนกัน โอเค บ่เป็นหยัง มันเมินเตื้อ ก็ผ่อแต่ละเมนูเหรอ ว่ามันน่าฮากเลือดขนาดไหน ก็จะบอกว่ามิเตอร์ซีซ่าสลัดโคตรดี ก็ว่ามันลำสมราคานะ ก็น้ำสลัดมันดีอะ เอาแบบว่ามื้อนี้สั่งมาตะอี้แล้วก็น้ำแหมสองแก้ว เสี้ยงไป 600 ป๋าย งาม โคโคโคบอมเหลือไว้หื้อตวย มันลำอะพี่ ปั่นรถถีบไปปะใส่ประตู๋จ๊างม่อยเก่า ก็เลยขอถ่ายรูปหน้อยนึง แล้วก็ปั่นจิ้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 นไปต่อไปปะใส่กำแปงเพนท์โคตรงามอะ ระหว่างนี้ก็ปั่นไปดูธรรมชาติไป ปั่นข้ามสะพานคลองแม่ข่าจนข้าต้องหยุดหายใจ ว่าจะไปกินลาบป้ายอด เออ ป้ายอดปีแต่เหมาะ เปิดกู้วันยกเว้นวันตี้เฮามา สวะรถถีบแล้วก็ไปเตียวแอ่วโกดังราชวงศ์ดีกว่า เป็นพื้นที่คอมมูนิตี้น้อยๆ ของคนรุ่นใหม่ ที่นี่ก็จะมีโฮสเทล ร้านขายเสื้อผ้า ตัดสูท ร้านกาแฟ ค็อกเทล ม็อกเทล ขายเกิบ ขายเครื่องประดับ บาร์แอนด์ โห อะหยังนะ มันเขียนว่าข้าวราดแกงครับพี่ ไปผ่อแล อือ บ่ากลัวเฮ้ย ขับรถไกลก็จะเห็นวิถีชุมชนที่มาทำกิจกรรมด้วยกัน น่าฮักดีอะ ขับออกไปถนนเส้นนอกแม่แรง ก็จะมีร้านขนมครกไส้ทะลัก โอ้ ไส้นักใบ้นักแง่ว ตั้งขายอยู่ข้างตางติดถนนเลยนะครับ อันนี้ไม่ไหม้ใช่ไหม ไม่ไหม้นะ ลูกค้าเขาสั่งลุงเกรียมๆ เตียวเลยไปแหมหน้อยก็จะมีร้านขนมเบื้องช้างม่อย อันนี้ก็หื้อไส้นัก คำว่าน่ากิน ขับมาแหมหน้อยซ้ายมือก็จะมีวัดหนองคำ เป็นวัดที่สถาปัตยกรรมตึงตังในตังนอกตกแต่งแบบพม่า งามเน้อ ว่าบ่ได้ ไหว้พระขอพรเสร็จ เฮาจะไปปิดทริปที่ร้านนี้ เป็นร้านที่ก็รอคอยมาก คั่วไก่ท้ายวัง มาซอกของกินเมืองกินดีกว่า อันนี้เป็นฮ้องว่าหน่ออัวนะครับ กินลาบข้าวนึ่งกับจิ๊นทอดเหมาะๆ สักกำลูก แล้วก็เอาข้าวนึ่งเน่อในครัวแฮมไก่ มันถ้าจะเหมาะเสี้ยงป้อมัน มาสู่เขา มื้อนี้มันตึงเปิงกับก้องภพขนาด บรรยากาศมันได้ก็เลยสั่งน้ำมีปวกมาแอมตวย เฮ้ย เหมาะ เนี่ย มันจะมีอะหยังนักคนเหนือ แลงมาก็จนแก้วแล้วก็ก๊าวลาบ ลาบเสร็จก็ตำส้มแหม เออ แต่ตำส้มร้านนี้เหมาะเนอะ หาดี อันนี้คอนเฟิร์มครับ สรุปว่าวันนี้วันค่ำบ่ได้ไปไหนเลยนอกจากจ๊างม่อย ความจริงยังบ่หมดเตื้อนะ ตัดขว้างไปนักละ กลัวคนดูจะก้ายตวย ใครอยากตวยเส้นตางก้องภพเซาะรีวิวมา ขอกดไลค์เป็นกำลังใจหื้อกับก้องภพแล้วก็ทีมงาน CEA เจียงใหม่ เพื่อแป๋งคลิปดีๆ หื้อป้อแม่พี่น้องมาเสียเวลาดูจะอี้แหมนะครับ